เราจะเอานะคะหยิบผ้ามาประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ต้องใหญ่มากไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วก็จับมันม้ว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 นเข้าไปนะคะ ใหญ่ผ้าห่มเสร็จผ้าตามร้านทอผ้าเขาแทบจะทิ้งกันเลยอะค่ะ
อ๋อ
อ่าใช่
มันปิดปาก
เสร็จแล้วนะคะ ใช้ตะปูส่วนที่แหลมๆนะคะทิ่ม
หนูว่าสำลีก็น่าจะได้แต่ว่าต้นทุนสูง
ตัวเห็นเป็นล็อกๆนี้ไหมคะ พวกนี้มีหน้าที่ในการล็อกไม่ให้ผ้ามันเลื่อนไปเลื่อนมา เพราะฉะนั้นให้เราใส่ผ้าแค่รอบเดียวอย่าขยักขยักใส่เข้าเข้าใจไหมคะ ปั้นแค่จุดเดียวแล้วก็ให้มันพอเลย แล้วก็ยัดขึ้นมาปุ๊บให้ตัวพลาสติกทำหน้าที่ในการล็อกผ้าไม่ให้หลุดนะคะ ให้เรากดไปแล้วมันไม่หลุดใช้ได้ นะคะ ข้างล่างให้มันยุบลงไปอย่างนี้ ไม่ต้องเอาเศษผ้าออกมาเยอะ นะคะ ให้เป็นแบบนี้อ๋อโอเค สวยงามมากค่ะ ปูดมากเป็นนกกระปูดเลยนะคะ ใส่ในนู้นค่ะ
ปูดเกินไปอีกเหรอ
ได้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เหมือนยัดหัวตะเกียงเลยอะ
นั่นแหละ อ่าลุยเลย นี่ตะปูค่ะ แจกจ่าย อ่าหยิบเอาเลยค่ะโทษนะคะ อ่า อ่านั่งค่ะ นั่งนั่งนั่งแล้วก็ใส่เลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์พี่ใส่มาให้อีก